สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถครอบครัวดีๆ สักหนึ่งคันนะคะ ไม่ควรพลาดกับไลฟ์ของเราในวันนี้เลยนะคะ
ครับ
คันเดียวจบค่ะ ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวนะคะ
ใช่
ได้ทั้งความหล่อความหรูแล้วก็ความแรงและที่สำคัญประหยัดน้ำมันสุดๆ อีกด้วย
กับ GLE นะครับ 500e นะครับ และที่สำคัญนะครับไลฟ์ของเราวันนี้นะครับทั้ง 2 คันนี้นะครับ งบประมาณนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้านะก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz GLE 500e ทั้ง 2 คันนี้กันเลยนะครับ แล้วที่สำคัญรถใหม่นะครับ เกือบ 5 ล้านบาทกันเลยทีเดียว
แต่วันนี้นะคะประหยัดสุดๆเลยเนาะประหยัดไปเป็นครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ คุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยนะครับที่สำคัญ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ครับ
เรายังมีแคมเปญสุดพิเศษค่ะ ดาวต่ำสุดนะคะ 15% ค่ะ ผ่อนสูงสุดได้นานถึง 72 เดือนเลยทีเดียวค่ะ
และที่สำคัญนะครับ ซื้อรถที่ BENZ NK เท่านั้นนะครับ ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ทุกรุ่นทุกคันนะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ แถมประกันภัยชั้นที่ 1 นะครับ ฟรี 1 ปีกันเลยทีเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ยห้ามพลาดกับไลฟ์ของเราในวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ชมเลยครับ
กับคันแรกของเราในวันนี้เลยนะคะ หล่อเข้มเต็มสมรรถนะค่ะกับ Mercedes-Benz GLE 500e Plug-in Hybrid Exclusive คันนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นตัวรถปี 2017 ค่ะ และเลขไมล์นะคะ วิ่งน้อยมากๆค่ะ เพียงแค่ 21,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 2,490,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง Exclusive ค่ะด้านหน้านะคะ โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียม 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ด้วยตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวเต็มแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นระบบใหม่ค่ะอย่าง LED Intelligent Light System นะคะ ล้อแม็กค่ะเป็นดีไซน์เฉพาะตัว Exclusive นะคะ เป็นลาย Multi Spoke นะคะ ขนาดถึง 20 นิ้วเลยค่ะ และสัดส่วนด้านข้างของ GLE นะคะ ต้องบอกว่าเป็น SUV ขนาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยใหญ่เลยทีเดียวกว้างขวางนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ จะเดินทางไปในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยก็มีความคล่องตัวสูงเลยละค่ะ และด้านข้างนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับ side running board ค่ะ เวลาที่เราขึ้นลงนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขาค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถจุของนะคะ ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ SUV เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความแบบอเนกประสงค์นะคะ ก็สามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่เลยทีเดียวค่ะ และคันนี้นะคะ นอกจากดีไซน์ความสวยงามแล้วความอเนกประสงค์นะคะ และก็ยังมาพร้อมกับสมรรถนะอันทรงพลังเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ V6 หรือว่า 6 สูบนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ ขนาด 3,000 ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 333 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ อีก 116 แรงม้าค่ะ ให้พละกำลังรวมทั้งหมดนะคะ 400 กว่าแรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากความแรงของรถคันนี้แล้วนะคะ คันนี้ค่ะยังมาควบคู่กับความประหยัดนะคะ คันนี้ค่ะสามารถวิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ได้ถึง 30 กิโลเมตรค่ะ ในความเร็วไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะคะ เห็นคันใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ อยู่ที่ 5.4 วินาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็top speed สูงสุดที่ทำได้ค่ะ อยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ได้ทั้งความแรงแล้วก็ยังมาควบคู่กับความประหยัดอีกด้วยนะคะหากลูกค้าสนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน QR Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ สำหรับภายในของ GLE 500e Plug-in Exclusive คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยเนียบกริบมาก ๆ นะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากค่ะ เพียงแค่ 21,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะกะดีไซน์ภายในของเขาค่ะจะถูกตกแต่งนะคะ ด้วยโทนสีดำนะคะ แล้วก็ตัว trim ของเขาค่ะจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะทำให้ดูหรูหราก็ได้หรือว่าดูคลาสสิกก็ดีอีกด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะมาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ที่ครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ และหน้าจอนะคะก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ คันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับ Memory Package นะคะ ของผู้นั่งด้านหน้าทั้ง 2 ฝั่งเลยทีเดียว แล้วก็สามารถบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่ได้ถึง 3 ตำแหน่งทีเดียวนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะขึ้นชื่อว่าเป็น SUV ขนาดใหญ่แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ การที่เรานั่งหรือว่าการขับขี่เนี่ยคือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้ยังมีโหมดการขับขี่ค่ะถึง 4 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Individual นะคะ Comfort Sport แล้วก็ตัว Slippery นะคะ เวลาที่เราเนี่ยขับรถไปตามต่างจังหวัดนะคะ อาจจะเจอฝนตกถนนลื่นนะคะ ซึ่งตัว Slippery เนี่ยก็จะช่วยให้ยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมีในส่วนของ Air Suspension ค่ะ ที่เป็นช่วงล่างถุงลมนะคะ ซึ่งก็ให้ความนุ่มนวลนะคะ ไม่แพ้กับรถซีดานเลยนะคะ เวลาที่เรานั่งเนี่ยสบายสุดๆเลย แล้วก็ภายในอย่างที่บอกนะคะว่า GLE เนี่ยเป็น SUV ขนาดใหญ่นะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางนั่งได้แบบสบายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้นั่งด้านหน้า หรือว่าผู้นั่งด้านหลังนะคะ สบายทุกการเดินทางอย่างแน่นอน แล้วก็ผู้นั่งด้านหลังนะคะ ก็ยังมีในส่วนของม่านข้างทั้งสองฝั่งอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคันนี้บอกเลยว่าคันเดียวจบตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวนะคะ จะเป็นคุณลูกก็ใช้ได้นะคะ คุณพ่อก็ใช้ดีนะคะ ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะ เป็นปี 2017 ค่ะ เลขไมล์เนี่ยวิ่งน้อยมากๆ สภาพเนี่ยสวยเนี้ยบสุดๆนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 21,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้อยู่ที่ 2,490,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ
และก็อีกหนึ่งคันนะครับกับ GLE 500e Plug-in Hybrid AMG นะครับกับคันนี้นะครับกับตัวรถนะครับปี 2017 นะครับเลขไมล์วิ่งน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ 32,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคานะครับสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ GLE ตัว AMG คันนี้ดีกว่าว่ามีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยสีขาวเลยในตัวสีขาวตัวนี้นะครับต้องบอกว่าหายากมากๆนะครับในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม 2 ชั้นนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับยังมาพร้อมกับไฟหน้า Intelligent Light System นะครับในส่วนของไฟหน้าตัวนี้นะครับสามารถเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับยังสามารถปรับไฟสูงไฟต่ำได้อีกด้วยนะครับตัวล้อนะครับเป็นล้อ AMG นะครับ Double Spoke นะครับให้ขนาดถึง 21 นิ้วเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าล้อลายนี้นะครับหายากมากๆนะครับและในส่วนของด้านข้างนะครับขึ้นลงสะดวกสบายด้วย Side Running Board นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถ AMG เนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับตัวออปชันนะครับที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Keyless Go Package นะครับ Push Start นะครับแล้วที่สำคัญนะครับในส่วนของหลังคาตัวนี้เป็นหลังคาแบบ Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับในส่วนของภายในนะครับตัวเบาะทั้งหมดนะครับจะเป็นเบาะโทนดำนะครับแล้วก็ตัว trim นะครับชุดแต่งต่างๆของห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นลายแบบ Piano Black นะครับก็จะเพิ่มความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตให้กับห้องโดยสารด้วยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับในรุ่น AMG นะครับก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับจะให้อารมณ์ในการขับขี่ที่กระชับมากขึ้นนะครับและในส่วนของเบาะนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคือเป็นเบาะ Memory Package นะครับสามารถบันทึกตำแหน่งนะครับทั้งคนนั่งและผู้ขับขี่นะครับได้ถึง 3 ตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะครับเครื่องเสียงพลาดไม่ได้เลยนะครับกับตัวเครื่องเสียงคันนี้นะครับเป็นเครื่องระบบเครื่องเสียงแบบ Harman Kardon นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ MB Audio 20 นะครับที่สามารถรับรองนะครับตัว Apple CarPlay นะครับแล้วก็ระบบ Android Auto ด้วยนะครับและในรุ่น GLE 500e นะครับยังมีจุดเด่นในเรื่องของช่วงล่างนะครับตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ Air Suspension หรือถุงลมนะครับก็จะเพิ่มอารมณ์นะครับในความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ความหนึบในขณะขับขี่ด้วยนะครับและสำหรับในรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับฟังก์ชันการขับขี่ถึง 4 รูปแบบนะครับเป็น Comfort นะครับ Sport นะครับ Slippery นะครับแล้วก็ Individual ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารต้องบอกว่า GLE 500e เนี่ยกว้างขวางมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับและในส่วนของด้านหลังนะครับก็ยังมาพร้อมกับม่านนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับแล้วที่สำคัญตัวรถ GLE เนี่ยต้องบอกว่าตัว control ของแอร์นะครับจะเป็นแอร์แยกแบบ 3 โซนนะครับด้านหน้าเนี่ยสามารถแยกได้อิสระซ้ายขวาแล้วนะครับในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็ยังมีระบบ Climate Control นะครับที่สามารถปรับความแรงของใบพัดพัดลมนะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยได้จากโซนด้านหลังได้เลยนะครับและส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับก็เป็นระบบ Hand Free Access นะครับที่สามารถเปิดปิดประตูเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจกันเลยทีเดียวนะครับและสำหรับในรุ่นนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือระบบ Plug-in Hybrid นะครับเราสามารถชาร์จไฟบ้านนะครับเพียง 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับเราสามารถวิ่งนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับถึง 33 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับด้วยความเร็วเฉลี่ยนะครับไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับกับ Mercedes-Benz GLE 500e Plug-in Hybrid AMG นะครับกับตัวรถนะครับปี 2017 เลขไมล์วิ่งเพียง 32,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BNK ตั้งไว้เพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นเองครับ
หล่อหรูแรงนะคะ แถมยังประหยัดน้ำมันสุดๆ ต้องยกให้กับ 2 คันของเราในวันนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับกับ GLE นะครับ 500e นะครับทั้งรุ่น Exclusive และ AMG นะครับในราคาเริ่มต้นเพียง 2,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้านะครับก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz GLE 500e ทั้ง 2 คันนี้กันเลยนะครับ
มาที่ BENZ NK
ที่เดียวจบครบทุกความต้องการ
ครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ